การขูดหินปูนแบบ Airflow นุ่มมาก หลังทำขอบวีเนียร์ขอบฟันขอบเหงือกไม่เสียเลยทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่านวัตกรรมการขูดหินปูนแบบ Airflow นุ่มมาก คือเข้าทุกซอกทุกหลืบเลย เรารู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยเขาเข้าไปลึกมาก แล้วที่สำคัญคือหลังทำขอบวีเนียร์ขอบฟันขอบเหงือกไม่เสียเลยทุกคน คนที่ทำวีเนียร์หรือครอบฟันแปะฟันแม้กระทั่งใส่รากฟันเทียมเนี่ย หมวยแนะนำเลยนะคะว่านวัตกรรมนี้เหมาะสำหรับทุกคนมาก มาเลยค่ะ นวัตกรรมใหม่ที่ยันฮีนะคะ ขูดหินปูนแบบ Airflow นอกจากเราจะได้ฟันที่ขาวสะอาดแล้วเนี่ยผงขัด Airflow เนี่ยช่วยบำรุงฟันนะคะ รวมถึงเลือดเนี่ยไม่ออกเลยนะคะ แล้วก็ขอบฟันเนี่ยขอบเหงือกไม่เสียด้วยค่ะ